สวัสดีครับ ป๊อปจากตงฉิน Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องที่ผมได้ประสบพบเจอเองตอนที่ผมไปเรียนอยู่ที่ประเทศอินเดีย และก่อนที่จะไปฟังเรื่องกันเนี่ย ผมช่วยฝากรบกวนทุกคนช่วยกด Subscribe ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ก็ยังดี เอาเป็นว่าไม่เป็นการเสียเวลาเนาะไปฟังกันเลย เรื่องมันก็มีอยู่ว่า ตอนประมาณประถมปลายถึงม.ต้นเนี่ย ผมได้ไปอยู่ที่อินเดียแล้วก็เรียนที่นั่นประมาณ4ปี ด้วยเหตุผลที่ว่า มันเป็นโรงเรียนประจำแล้วก็ค่าใช้จ่ายตลอดทั้งปีเนี่ยถูกมากรวมๆแล้วเนี่ยอยู่ประมาณแสนปลายๆคือกินอยู่เรียนพร้อมนะคือคุณอยู่ได้ทั้งปีเลยอ่ะไม่ต้องกลับมาเมืองไทยก็ได้365วันคุณอยู่ที่นู่นแสนปลายแล้วก็จะมีครูประจำหอเนี่ยอยู่ที่นั่นด้วยตลอดคือไม่ต้องห่วงว่าลูกหลานจะเป็นอะไรไปนะครับคือผมขออธิบายภาพรวมของโรงเรียนก่อน โรงเรียนที่ผมไปเนี่ยอยู่ในเมืองปัญจกานีคือมันอยู่ในรัฐมหาราชตะ แล้วก็อยู่ใกล้ๆกับมุมไบพูเน่เนาะปัญจกานีเนี่ยจะเป็นเขตเมืองที่อยู่บนภูเขา เป็นภูเขาหลายๆลูกรวมๆกันแล้วเขาจะเรียกว่าตรงเนี้ยเป็นเมืองปัญจกานี ก็คือระหว่างทางเนี่ยตั้งแต่ตีนเขากลางภูเขาเนี่ยคือไม่มีอะไรเลย จะเริ่มมีบ้านและโรงเรียนเนี่ยอยู่บนภูเขาเท่านั้นแล้วในเมืองเนี่ยเหมือนเป็นเมืองแห่งโรงเรียนอะคือมีโรงเรียนประมาณแบบ 5-6 โรงเรียนอยู่ในภูเขานั้นอะ เข้าใจไหมคือมันเป็นที่ที่คนไปเรียนจริงๆแล้วก็ มีบ้านคนไม่เยอะมาก ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบ้านของครูแล้วก็พวก คนที่ทำธุรกิจอยู่แถวๆนั้นก็คือ เมืองผมเนี่ยจะขึ้นชื่อเรื่องสตรอเบอรี่มากคือสตรอเบอรี่อร่อยมากช่างมันตรงนั้นไป มาที่โรงเรียน โรงเรียนของผมเนี่ย จะมีพื้นที่ประมาณเกือบๆ20ไร่ ในภูเขาเนาะ ก็จะมีพื้นที่ลาดชันพื้นที่ราบต่างๆกันไป ประตูโรงเรียนเนี่ยก็เป็นประตูโรงเรียนใหญ่ๆเป็นถนน2เลนเนาะเข้าประตูโรงเรียนไปขวามือเลยเนี่ยจะเป็นตึกเขาเรียกว่าตึกของอาจารย์อะ แล้วก็ถัดไปหน่อยก็จะเป็นตึกเรียนฝั่งซ้ายก็จะเป็นสนามฟุตบอล2สนามใหญ่ๆ มีคอร์ตบาส เดินตรงไปเนี่ยก็จะเป็นหอประชุมใหญ่ๆเลยจุคนได้ประมาณ 1,000-2,000 คนเนี่ยเลี้ยวซ้ายไปเนี่ยจะเป็นโซนผู้หญิงกับเด็กเล็ก เลี้ยวขวามาเนี่ยก็จะเป็นโซนผู้ชาย ก็จะมีตั้งแต่ประถมต้นประถมปลายม.ต้นม.ปลายว่ากันไป หอผู้หญิงจะมีประมาณ 3หอมีหอหญิงหอใหญ่หอหนึ่งแล้วก็หอเด็กเล็ก อีก2หอ หอผู้ชายเนี่ยก็จะมีประมาณเท่ากัน ก็จะเป็นหอเด็กเล็ก หอใหญ่ แล้วก็หอเด็กโต แล้วตรงฝั่งหอผู้ชายเนี่ยก็จะมีคอร์ตบาสอีกคอร์ตหนึ่ง แล้วระหว่าง พอเลี้ยวขวาไปเนี่ยระหว่าง ก่อนที่จะถึงหอเนี่ย ก็จะมีแบบ slope เป็น theater ให้คนไปนั่ง enjoy แทนที่จะไปนั่งในหอประชุมตอนวันที่ฟ้าเปิดไม่ฝนไม่ตกเนาะส่วนตัวผมเนี่ยอยู่ประถมปลายคือป.6 ก็จะได้อยู่รวมกับเด็กมัธยมต้นที่หอใหญ่ ไอหอใหญ่เนี่ยก็จะเป็นหอที่อยู่ตรง slope ภูเขาพอดีแล้วหอก็จะมี3ชั้นคือชั้น2ชั้น1แล้วก็ชั้นใต้ดินแล้วก็แต่ละชั้นเนี่ย มันไม่ใช่ตึกอย่างเงี้ยมันคือ slope เข้าใจป่ะมันก็จะเป็นตึกอย่างเงี้ยเป็นคล้ายๆแบบเลข2นิดหน่อย ก็แต่ละชั้นก็จะมีชั้นละห้อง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  ห้องนึงเนี่ยจุเด็กได้ประมาณ40คน คือเป็นเตียง bunk bed เตียง3ชั้นจุอยู่ในห้องเนี่ย ประมาณ 10-20 เตียงก็คือมีเด็กอยู่ประมาณ 40-60 คนประมาณนี้ แล้วแต่ละหอเนี่ยก็จะมีห้องเก็บรองเท้าแยกออกมา แล้วก็เป็นห้องเก็บที่แบบเก็บหีบอะไอ้พวกหีบเก็บของเหมือนในแฮร์รี่พอตเตอร์เวลาเขาไปอยู่ในหอแล้วเขาแบบพกหีบใหญ่ๆอะเอาไว้ขนของเข้าหอตอนเปิดเทอมอะเนาะ แล้วในตัวหอเนี่ย เดินเข้าไปหน้าหอคือ layout มันจะสลับกัน ระหว่าง ห้องฝั่งนี้กับห้องฝั่งนี้ ไอหอที่ผมอยู่เนี่ยตอนป.6 เนี่ยคือเดินเข้าไปฝั่งซ้ายจะเป็นห้องน้ำรวม คือเวลาอาบน้ำที่เนี่ยคือใส่กางเกงในอาบน้ำกันทุกคนเห็นหน้ากันแต่ห้องน้ำแยกกันเนาะ แล้วก็ฝั่งขวาก็จะเป็นล็อกเกอร์เป็นตู้ล็อกเกอร์เอาไว้ให้เด็กเก็บเสื้อผ้า แล้วทีนี้คือห้องแต่ละห้องเนี่ยก็จะแยกตามชั้นปีคือจะมี1ชั้นปีจะมี2ห้อง ถ้าตั้งแต่ แล้วไอ้หอใหญ่ที่ผมอยู่เนี่ยก็จะมีตั้งแต่ป.6 ม.1 ม.2 ม.3 เนาะ ก็จะมี8ห้อง แล้วก็ไอ้ชั้นใต้ดินเนี่ยก็จะเป็นของเด็กป.4 นะก็ประมาณนี้ แล้วก็รอบๆตัวหอเนี่ยด้วยความที่มันเป็นอยู่บนภูเขาเนาะมันก็จะมีต้นไม้ ขึ้น ตามพื้นที่ที่ไม่ได้ใช้แล้วก็ในโรงเรียนเนี่ยบรรยากาศเนี่ยก็จะมีพวกแบบลิงบ้างชะนีบ้างคืออยู่ท่ามกลางธรรมชาติจริงจังคือภูเขาอ่ะ บรรยากาศมันก็จะเปลี่ยวๆหน่อยไอ้ห้องที่ผมอยู่เนี่ยก็คือเดินเข้าหอมา ลงบันไดแรกก็คือยังเป็นชั้นหนึ่งอยู่นะลงบันไดแรกไปเจอห้องแรกนะคือห้องที่ผมอยู่ตอนประมาณป.6 ไอตัวห้องก็จะเป็นห้องสี่เหลี่ยมโง่ๆครับ เตียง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 เป็น bunk bed 3ชั้นเรียงเรียงเรียงแล้วก็ห้องก็จะมีพัดลม ตัวผมเนี่ย อยู่สุดของห้องเลย ไอตรงสุดของห้องเนี่ยก็จะมีประตูออกไปเป็นระเบียงแล้วก็จะมีป่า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 แล้วห้องผมอ่ะจะติดกับไอหม้อต้มน้ำใหญ่ๆเอาไว้ต้มน้ำให้เด็กอาบตอนประมาณบ่ายสามเขาจะมีเวลานะเขาไม่ได้ต้มตลอด ผมอาจจะอยู่เตียงซ้ายริมสุดอยู่ในมุมเลยชอบ อยู่ข้างๆหน้าต่างก็เวลาอากาศหนาวๆก็เปิดหน้าต่างให้ลมมันพัดเข้ามาได้ผมชอบมากเลยผมก็เรียนอย่างเงี้ยครับอยู่โรงเรียนอย่างเงี้ยเรียนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็ แรกๆไปก็ยังแบบคิดถึงบ้านบ้างก็ยังมีแอบร้องไห้บ้างเด็กไปอยู่ที่อินเดียมันก็กันดารนิดนึงเนาะ แต่ก็เริ่มสนิทกับคนนู้นสนิทกับคนนี้ก็เลยแบบเริ่มชินเริ่มแบบอยู่ได้ละ แต่ไอโรงเรียนเนี้ย มัน ด้วยสภาพที่โรงเรียนอยู่บนภูเขาเนาะมันก็ดีแต่มันมีข้อเสียอย่างหนึ่งตรงที่ว่า กลางคืนเนี่ย ไอหน้าต่างที่คุณมีอยู่ในหอเนี่ยมองออกไปก็คือความมืด แล้วก็ป่า แต่ด้วยความเคยชินเนี่ยอยู่มาหลายเดือนละ ก็เลย ไม่ได้คิดอะไรมากก็คือหลับทุกวันรูทีนก็จะมีอย่างเงี้ยตื่นมาตี 5ออกกำลังกาย กลับมาแปรงฟันอาบน้ำกินข้าวเช้าไปเรียนกินข้าวเที่ยงเรียน ตอนเย็นมีกิจกรรมแบบให้เด็กไปเล่นกีฬา พักช่วงเย็นก็คือเป็น free time แล้วก็กินข้าวกลับมาหอมีช่วงเวลาอ่านหนังสือแล้วนอนก็คือทั้งวันเนี่ย มันแทบไม่มีช่วงเวลาว่างเลยเว้ยคือใช้พลังงานตลอดเวลาก็เลยหลับสบายเข้าใจปะ แต่ช่วงนั้นน่ะเป็นช่วงประมาณพฤศจิกาธันวาเนาะตุลาพฤศจิธันวาประมาณเนี้ยแหละ3เดือนท้าย บนภูเขาเนี่ยในประเทศอินเดียเนี่ย มันจะเริ่มแบบเย็นละ มันจะเริ่มแบบวังเวงวังเวงมีอากาศเย็นๆละผมก็ชอบเปิดหน้าต่างนอนเลยเหี้ยสบาย แล้วกลางคืนเนี่ยเวลาผมนอนก็จะมีบ้างที่แบบ อาจารย์คุมหอเขาจะเปิดประตูเข้ามาดูเผื่อเด็กคนไหนไม่ยอมนอนอะไรประมาณนี้ก็จะโดนทำโทษนู่นนี่นั่นผมก็นอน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 ไป แต่นอนไม่หลับนอนยังไงก็นอนไม่หลับรู้สึกร้อนครั่นเนื้อครั่นตัวยังไงก็ไม่รู้ จนอาจารย์คุมหอเดินเปิดประตู ปึ้งเข้ามา เดินส่องตามเตียงแต่ละเตียงว่าเด็กคนไหนเนี่ยยังไม่ยอมหลับยอมนอนเนาะผมกลัวโดนทำโทษผมก็เลยข่มตาหลับตาปีเลยแล้วก็นอนนิ่งๆจนครูคุมหอเดิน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 ออกไปจากหอ แล้วผมก็ลืมตาขึ้นมา ก็คือนอนไม่หลับ ทำอะไรไม่ได้คือมืดเลยไฟฟ้าคือ ไฟเปิดไม่ได้นู่นนี่นั่นผมก็นอนมองออกไปนอกหน้าต่าง หน้าต่างก็เปิดอยู่แต่มีลูกกรงนะหน้าต่างเปิดอยู่ ผมก็นอนมองออกไปนอกหน้าต่าง ผมก็เห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มตะคุ่มอยู่แถวๆแบบต้นไม้ แต่คือไม่คิดอะไรไงเพราะว่าในโรงเรียนเนี่ยมีทั้งลิงมีทั้งชะนีเยอะแยะมากมายเลย เป็นเรื่องปกติผมก็คิดว่าอ่ะ คงเป็นลิงอ่ะเป็นชะนีตัวใหญ่ๆแบบตัวเท่าเด็กอ่ะ โดดไปโดดมาวิ่งไปวิ่งมาตอนกลางคืนละมั้ง ก็ไม่มีอะไรก็นอนมองไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ จน ไอ้เงาตะคุ่มที่ผมเห็นน่ะที่ผ่านไปตอนเมื่อกี้เนี่ย มันเริ่มใหญ่ขึ้นเว้ยมันไม่ใช่เงาแบบลิงละคือปกติลิงมันจะค่อมๆใช่ไหมแล้วชอบเดินด้วยแบบสี่ขาแต่ไอ้เงาเนี่ย คือเป็นเงาตรงๆเนี่ย เดินเลาะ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 ต้นไม้ไปตอนกลางคืน แต่ความคิดหนึ่งผมก็คิดว่าคงเป็นอาจารย์คุมหอเด็กข้างๆที่เดินออกมากลางคืนแบบนอนไม่หลับเหมือนกันก็เลยเดินออกมากินลมชมวิวเล่นตอนกลางคืน ผมก็ไม่ได้สนใจอะไรทักก็ทักไม่ได้เพราะว่ากลัวโดนทำโทษ ก็นอนไปข่มตานอนไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆสักพักเนี่ย ผมได้ยินเสียง กริ๊ง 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 เป็นเสียงกระดิ่งสั่นเรื่อยๆ แล้วพร้อมกับเสียง ทุกครั้งที่ ก็จะตามมาด้วยกริ๊ง กริ๊ง กริ๊งกริ๊งอย่างเงี้ยก็คือเป็นเสียงเดิน ผมก็เลยคิดในใจว่า คงเป็นอาจารย์คุมหอเด็กจริงๆแล้วแหละเพราะว่าคนผู้หญิงอินเดียเนี่ยชอบใส่กระพวนไว้ตรงขาเนาะข้อเท้าเนาะ ผมก็เลยอ่ะโอเค อาจารย์คงมาเดินแหละก็แกล้งหลับตาเลยครับเพราะผมอยู่ติดกระจกมากแล้วเสียงมันใกล้มากก็กลัวอาจารย์จะเดินเข้ามาเห็นผม ก็เลยหลับตาเสียงกริ๊งกริ๊งกริ๊งก็ผ่านไปผ่านหน้าผมไป พอเสียงหายไปแล้วเนี่ย ผมก็เลยอ่ะนอนไม่หลับก็ลืมตามาดูข้างนอกเหมือนเดิม แต่ขณะที่ผมลืมตาเนี่ย มันมีครับ ผู้หญิงอินเดียคนหนึ่งเนี่ย เกาะขอบกระจก อยู่อย่างเงี้ยแล้วจ้องผมเว้ย เลยด้วยความเราเป็นเด็กอะ เราก็เอ๊ะขึ้นมานิดนึงแล้วเราก็หลับตาปีเอาผ้าห่มคลุมหัว คือระยะมันใกล้มากอะคือนี่คือเตียงที่ผมนอนอยู่นะตัวผมเนี่ยคือเตียงที่ผมนอนอยู่ หน้าต่างคือตรงเนี้ยห่างกันประมาณเนี้ย แล้วหัวเนี่ยอยู่ตรงนี้เกาะจ้องผมอยู่ ผมก็กลัวแล้วตัวสั่นเอาผ้าห่มคลุมละ แล้วก็มีเสียงแบบ คือแบบเสียงเหมือนแบบคนลุกอะ แล้วก็เป็นชกริงชกริงชกริงห่างออกไปเรื่อยๆห่างออกไปเรื่อยๆผมก็ ใจคอไม่ดีแล้วคือ ในหัวเนี่ยคิดว่าเดี๋ยวต้องมีคนเดินเข้ามาแบบทำโทษเราแน่ๆคือไออาจารย์ข้างหออาจจะ มาฟ้องอาจารย์หอเราอะเราให้อาจารย์หอเราเข้ามาแบบทำโทษเราแน่ๆเลย คือกลัว ผมก็นอนคุมโปงไปสักพักหนึ่ง แล้วอยู่ดีๆครับ ก็มีเสียง มาจากด้านหลังไกลๆหน่อยชกริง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  ไอเสียงเมื่อกี้ที่เดินผ่านหน้าเราข้างนอกเนี่ยตอนเนี้ยเดินอยู่ หลังเราไกลๆ ก็คือพอจะทราบว่า เดินอยู่ในห้องเราแหละ ก็คือเอาแล้วกูโดนแล้วไอ้เหี้ยไม่น่าเลยก็ชกริงชกริงชกริงเข้าใกล้ๆมาเข้าใกล้เรามาเรื่อยๆเราก็พยายามนิ่งที่สุดเลย กลัวโดนทำโทษเพราะถ้าโดนทำโทษเนี่ยเราจะไม่ได้กินขนมตอนช่วงเวลาอ่านหนังสือของวันถัดไปเราก็พยายามนอนแต่ในใจก็เอะละ เมื่อกี้ไม่ได้ยินเสียงประตูเปิด คือไอตอนที่อาจารย์คุมหอเปิดประตูเข้ามามันจะมีเสียงแบบ ปลดกลอนจากข้างนอกนะกลึกกึกออกมานิดนึงใช่ไหม แต่เนี่ยคือมาแค่เสียงเท้าเว้ยชกริงชกริงชกริง เข้าใกล้เรามาเรื่อยๆคือใจตอนนั้นน่ะคิดเตลิดไปไกลแล้วว่าไอ้เหี้ยผี กูเจอผีแล้ว แต่ด้วยความสงสัยอ่ะ นึกว่าเพื่อนแกล้ง คงมีคนอื่นที่ยังไม่นอนอ่ะแล้วแม่งคงเห็นเราแบบฟึบฟับยึกยักอยู่บนเตียงอ่ะมันเลยจะมาแกล้งเรา เปิดผ้าห่มมาหันควับไปมอง ไม่มีใครครับห้องโล่งมืดทุกอย่าง ทุกคนนอนอยู่บนเตียงพัดลมก็หมุนไป เอ๊ะหรือว่าเราหูฝาดวะ และถ้าเราไม่ได้หูฝาดเนี่ย มันคืออะไรวะ ความคิดต่างๆนานาก็แล่นเข้าหัวมาเลยครับ จนได้ข้อสรุปว่า ผีแน่นอนเลยว่ะงั้นหลับตาดีกว่า ด้วยความที่ติด นอนตะแคง เราก็จะหันกลับไปนอนตะแคงฝั่งเดิมเพราะว่าอากาศข้างนอกมันสดชื่นกว่าห้องอับๆเนาะ เราก็จะหันไปนอนสูดอากาศข้างนอก ไอ้โมเมนต์ที่เราพลิกตัวเนี่ย ฟึบ เราก็ยังไม่ได้หลับตาเนาะ เราพลิกตัวไปฟึบ ภาพเดิมเลยครับ เป็นภาพผู้หญิงอินเดียเนี่ย เกาะขอบหน้าต่างอยู่เนี่ย แล้วโผล่มาแค่ครึ่งหน้า แล้วจ้องเราเลยเว้ย พอผมเห็นภาพนั้นเสร็จปุ๊บอะ เด็กอายุ10 11 ขวบอะเข้าใจปะ แม่ง กรี๊ดลั่นหอเลยทุกคนตื่นหมดอาจารย์รีบวิ่งมาเปิดประตูปึ้งแล้วถามว่าเป็นอะไรนู่นนี่นั่นเขาก็มาพาตัวผมไปที่ห้องพักของอาจารย์เนาะแล้วก็สั่งให้เด็กทุกคนเนี่ยนอนหลับตามปกติ ผมก็ไปนั่งทำใจอยู่ในห้องอาจารย์แป๊บหนึ่ง แล้วก็อาจารย์ก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นผมก็เล่าไป อย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้ อาจารย์ก็ ปลอบเนาะปลอบเด็กว่ามันไม่มีอะไรหรอกคิดไปเองแบบ กลางค่ำกลางคืนแบบสลึมสลือแหละแบบคิดไปเองไม่มีอะไร สักพักครับได้ยินเสียงชกริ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 ง แต่รอบเนี้ย ผมไม่ได้ยินคนเดียว ไออาจารย์คุมหอเนี่ย ได้ยินด้วย ก็หันควับไปทางเดียวกันเลยครับได้ยินเสียงจากทางซ้ายก็หันควับทั้งสองคนหันไปทางซ้าย แล้วเสียงชกริงชกริงชกริงก็มาหยุดอยู่ตรงหน้าประตู อาจารย์ก็หันมาหาผม เหมือนแบบ หันมาถามว่า อะไรอ่ะ ผมก็อารมณ์แบบ กูไม่รู้แต่อันเนี้ย เป็นสิ่งที่กูเล่าให้มึงฟังเมื่อกี้ไงผมก็พยักหน้าแบบเบาๆอะว่าอันนี้แหละเสียงนี้แหละ อาจารย์ด้วยความเป็นผู้ใหญ่เนาะ เดินไปเปิดประตู แอดคือแบบสวิงเลยฟึ่งคือเอาให้รู้เลยว่าไอ้เหี้ยมึงอยู่ข้างหน้ากูเปิดปึ้งกูต้องเจอมึง ไม่มีใครครับ ไม่มีใครยืนอยู่ข้างหน้าเลย สายตาผมเนี่ยมองอยู่ที่หน้าประตูอาจารย์เปิดประตูฟึบไม่มีใครเลย ผมกำลังจะหันไปหาอาจารย์อะแล้วจะกำลังจะถามว่าเห็นอะไรไหมอะ ผมเห็น ร่างผู้หญิง ใส่สาหลี ยืนอยู่เงี้ย ยืนตัวตรงก้มหน้าเนี่ยอยู่ข้างหลังอาจารย์ ผมก็ชี้เลยครับมือสั่นแล้วแบบปากพะงาบพะงาบพะงาบ อาจารย์หันมาถามว่าจะอะไร พออาจารย์หันมา เท่านั้นแหละครับหน้าอาจารย์อะ เป็นหน้าของผู้หญิงคนเนี้ย เป็นหน้าของไอ้คนที่ผมเห็นเกาะอยู่ตรงขอบหน้าต่างอะ ผม กรี๊ดลั่นเลยครับ แล้วทีนี้คือแบบ แม่งตื่นทั้งตึก อาจารย์คุมหอทุกหอวิ่งมากรูกันอยู่ที่ห้องนี้ห้องเดียว ผมก็นั่งคุดคู้ตัวสั่น แล้วคนอาจารย์ทั้งหลายแหละก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นเป็นอะไรไหมนู่นนี่นั่น ก็เขาอธิบายไปจนมีอาจารย์คนหนึ่งที่ อ๋อขึ้นมาคือเขาเป็นอาจารย์ที่อยู่ที่โรงเรียนเนี่ยคุมหอเนี่ย มานานมากเป็น10 ปีแล้ว เขาเลยเล่าให้ฟังว่า เนี่ยแต่ก่อนอ่ะมันเคยมีอาจารย์คุมหอคนนึงเป็นผู้หญิง แล้วเขาทะเลาะกับสามี อารมณ์แบบสามีแอบไป มีชู้อยู่ข้างนอกโรงเรียนอะไรอย่างนี้ เขาเลยทนไม่ไหว วิ่งไปตรงแบบพื้นลานกว้างๆของหอชั้น2อะที่เอาไว้ตากผ้า แล้วถัดไปเนี่ยคือเป็นสโลปภูเขาละ เขาโดด ฟึบ ลงไปจากตรงนั้น แล้วศพเนี่ยใช้เวลา1อาทิตย์ในการหาเพราะมัน กลิ้งหายไปอยู่ในป่าคือตายหาศพนานมาก แล้วอาจารย์ผู้หญิงคนนั้นเนี่ย เป็นคนที่ชอบใส่กระพรวนไว้ข้อเท้า พวกผมก็เลยอ๋อแต่คือหลังจากนั้นอ่ะ ผมนอนที่ห้องนอนที่หอไม่ได้ ผมต้องมานอนห้องอาจารย์เนี่ย เป็นอาทิตย์จนกว่าผมจะทำใจกลับไปนอนได้ เรื่องมันก็จะประมาณนี้แหละครับ อ่ะถ้าชอบถ้าใช่ผมฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยเนาะแล้วก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งข้างๆปุ่ม Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ต่อไปของช่องนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ